เออ ถุงมือคู่หนึ่งโอเค
เอาว่าสิบสามเอาว่าพันครั้ง ศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งสี่ห้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งสี่ห้าสี่ครับ
โอ้โอ้โอ้
หนึ่งสี่ห้าสี่
การวิเคราะห์
ไม่เจ็บ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ ไม่แนะนำให้ช็อก ให้เริ่ม ซี พี อาร์ กดให้แรงขึ้น กดให้แรงขึ้น
เออ ถุงมือคู่หนึ่งโอเค ต่อหน่อยต่อหน่อย เตรียม เตรียม สิบครั้งสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวอะไรเลยครับเขาบอกมาถึงแล้วก็ช็อก
ไม่แต่หายใจแน่นอกอยู่แล้วล่ะ
แล้วก็นั่นนั่น
ช่วยกันจับหลับกันไปไหล
เออพี่ได้ไหม
แม่มีถุงมือป่ะ
น้าเอ๋สวัสดีไม่ค่อยมาแถวนี้เลยแต่งงาน
เจออะไรเรา
กำลังวัดกู้
ในกระเป๋ามี
ร่วมปากเกร็ดหลายกันแล้วบอลสิบ
แป๊บนึงครับปั๊มหัวใจอยู่ครับปั๊มหัวใจอยู่
ในรถพี่ยศมีแบบของพี่ยศได้
เอาแล้วแมทเอาไหม ขึ้นไหมไม่ขึ้น ฉี่แตก ไหวไหมแม่น
พี่ลมเข้าฝั่งนู้น พี่เข้าฝั่งไหน
ฝั่งเม่นไหมหรือฝั่งผม
สีหน้าดีแล้วล่ะทีนี้ขาวสีหน้าดีแล้ว
ไหวไหมเม่น
อ่ะเรียน สิบครั้งนะ
เอาอยู่กันอยู่กันอยู่กันหยุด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 
อ๋อ
ไหนดิ เรียนมาแล้วนั้น
ห้ามแตะต้องผู้ป่วย
พี่ต้องต่อเลยนะ
ไม่แนะนำให้ช็อก
ต่อเลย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 
กดให้แรงขึ้น กดให้แรงขึ้น แรงกดเหมาะสม กดให้แรงขึ้น แรงกดเหมาะสม
ไอ้ดีไม่กดดัน
เออไอ้เหี้ย มีกดดันด้วยเว้ยเอดี นี่ต่อไหม อ่ะ ไปมามาต่อต่อต่อสิบอีกสิบครั้ง
กูกดแขน เปลี่ยนเลย
โอเค
ข้างด้วย
เอาข้างหนึ่ง อ่ะอีกคนอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่ะหนึ่งวางกำลังช็อตวาง
ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
อ่ะ โอเคโอเค
ไม่แนะนำให้
ไปไป
ให้เริ่ม ซี พี อาร์
โอเคไป เล็บเล็บเล็บเอาหนึ่งสองสาม
เอาถ่าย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สายสาย
ไปเลย
เอาไปเลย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 
เอา
ตะแคง ตะแคงดิ
อันนี้ของใคร
ของของ
ของพี่ยศ
ของพี่ยศของพี่ยศ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาปั๊มไปก่อน เอาหิ้วไปก่อน
ใครใครมือกดกดกดไปก่อน
เออกลัวช็อตระวังแขนแขน
กันหมดกันหมดกันหมด ชมประธาน ชมประธานประธานประธานพี่ ประธานประธาน ครับ พี่กายสวัสดี อยู่ที่น็อกไปพี่กำลังปั๊มหัวใจอยู่ ปั๊มไม่หมดเนี่ยอยู่ที่น็อกไปพี่กำลังปั๊มหัวใจอยู่
เพิ่มเติมกรณีติดทำ ซี พี อาร์ ทะเลสถานการณ์สองห้า เคลื่อนย้ายสี่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกพร้อมแสดง
ปั๊มไม่หมดเนี่ย
แต่เป็นผู้ที่ชัยชนะตัวติดที่โรงพยาบาลวชิระประดิษฐ์เรียบร้อยตัวติดปกติไม่ใช่สี่แปดสามเก้า บุรพาหนึ่งเจ็ดแปด
ร่วมปากเกร็ดสิบห้ากำลังผ่านวัดกู้ร่วม ปากเกร็ดคันที่สอง MotorlanceRuamnon จำนวนหลายคันครับวสิบรอพอเป็นส่วนระบาดผ่าน
บุรพาหนึ่งเจ็ดแปด
ไม่อ่าน
บุรพาหนึ่งเจ็ดในส่วนของวัดกู้ในส่วนของวัดกู้รบกวนรวบรวมตัวผู้ที่วันจะปฏิบัติด้วยเป็น
มีบุรพาหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งหนึ่งสองนายแบบ
หกหนึ่งหนึ่งถูกต้อง
ตั้งเนี่ย
ขอข้อ